มาดูนะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ
ถ้ามีปัญหากลับมาเด้ออันนี้เพิ่น
อ่าเครื่องสิบเอ็ด
เบิ่งให้แล้วมันแน่นเปรี๊ยะแล้ว
Pro นะครับเครื่องนั้น โดนน้ำมานะครับ Face iD นะครับ ไม่ทำงานนะครับ Face iD ไม่ทำงานนะครับอ่ะดูนะ ครับแบตเตอรี่เนาะ Face iD นะฮะ
ครับ
สองห้าศูนย์เก้าสามสาม อ่ะนี่ครับ Face iD นะครับ เป็นตัวจางแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับอ่ะ
ไม่สองร้อยก็ได้มั้ง
ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
เคยมาครั้งหนึ่งจำได้เนาะ
ก็เบื้องต้นนะครับ ก็แบตเตอรี่นะครับออก
บ่เข้า
ถ้าไม่ชำนาญให้ถอดทั้งคู่นะครับ ถอดล่างถอดบนนะครับ
ผมครับ
ครับ
ให้เราถอดนะครับ ในส่วนของชุดกล้องหน้านะครับ ออกมา อ่ะนี่คือชุดกล้องหน้านะครับ อ่าโอเคนะครับ มาเราก็ จากนั้นเราก็เปิดนะครับ เปิดปกติเลย เปิดเครื่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องต่อเข้ากับเครื่อง เจ ซี นะครับ เรานำสล็อตนะครับ สล็อตของเรามาใส่ ก็ใส่เข้าไปนะด้านข้าง ก็เดี๋ยวดู Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเพราะเนื่องจาก Wi-Fi ที่ร้านผมมันมีหลายอัน อ่ะโอเค ตรงตรงร้านนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ตรงร้านนะ โอเค ก็ Face iD
ร้านนี้คือท็อปฟู้ดเซ็นเตอร์
ต่อสายนะครับ คอม เอ่อ ต่อสายเครื่องนะครับ เข้ากับตัว
ตอนนี้อยู่ตรงไหนคะ
ก็สองห้าศูนย์เก้าสามสาม โอเค แล้วกดเชื่อมต่อนะครับ โอเค
อยู่ตรงข้ามเสือป่ามาร์เก็ตเลยจ้ะพี่
สอง สองห้าศูนย์เก้าสามสาม อ่า จากนั้นนะครับ
ชื่อตึกว่าท็อปฟู้ดเซ็นเตอร์ค่ะ
ดูนะครับ อ่า แพร Face iD นะครับ ตัวนี้นะฮะ Face iD นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นนี้
ตึกนะอันนี้ชื่อตึกนะคะ
อ่ะก็เลือกเลย สิบเอ็ด Pro นะครับ
ร้านจะอยู่ชั้นหนึ่งล็อกเอห้าค่ะ
ตัวนี้นะฮะ สิบเอ็ด Pro
ครับผม
โอเค โอเค อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราทำการนะครับเซฟนะครับในส่วนของ ค่านะครับ ในส่วนของ Face ไอ ดี นะครับของเครื่องนี้ไว้นะครับ ก็มาเริ่มกันนะ เซฟเลยนะครับ ผมจะเซฟไว้บนคลาวด์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเซฟไว้ที่ Memory ด้วยนะ สองที่ โอเคนะครับ พอเราอ่าไอ้นี้เสร็จแล้วปั๊บนะครับ ให้เรามา activate นะครับ อ่ะโดยการกดที่ activate ตรงนี้แล้วก็ อ่ะรันอีกทีนึงนะ activate ตรงนี้นะครับ อ่ะจากนั้นกด activate ครับ รอนะครับ รอคำสั่งตรงนี้เปลี่ยนนะครับ อ่ามีคำสั่งตรงนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคก็ กลับหน้าเดิมนะครับ อ่ากด read นะครับ ปั๊บโอเคถอดออกได้เลยนะครับคราวนี้ อ่าจากนั้นเอาแพร เจ ซี ของเรานะครับมาใส่ อ่า แพรของเรานะครับ
ทำไงจ๊ะ
อ่าตัวแพรนะครับสั่งได้ที่ เค ที นะครับ
แบตกี่เปอร์เซ็นต์ไหนตอนนั้น แล้วตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ
อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการเขียนนะครับอ่าดูว่าเราที่เก็บไว้ที่คลาวด์นะครับ
จะให้เขาเปลี่ยนมาใช่ไหม จอเคยเปลี่ยนมาไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่าไฟล์ที่เราเก็บเมื่อกี้คือเมื่อกี้นะครับ เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ตรงตรงตรงนะครับ อ่าโอเค อ่าถ้าอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะปั๊บนะครับ มันก็จะบอกเราแล้วก็โอเคไปนะครับ
ตี
พี่พี่ตามมาเดียวพี่ตามเดียว
ตีอยู่ตึกข้างๆค่ะ
ครับผม
เดินเข้าซอยกลางร้านจะอยู่ตรงกลาง
พี่อันนี้มันพอ
มันมีร้าน
แล้วถ้าเรายังไม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปิดเครื่องมันขึ้นสามเหลี่ยมแต่ถ้าเปิดเครื่องมันชาร์จได้พี่
ตึกเสือป่าเซ็นเตอร์
สามเหลี่ยมเหลืองๆอ่ะ
อ่าคลาว
ถ้าปิดนะ
ปั๊บ
มันเป็นอะไรนะครับ
ขออีกครั้งหนึ่ง
อ่ะถ้าหาร้านช่างตีจะอยู่ตึกตรงกลาง
ดูที่ตูด มันกระตูด ไม่เคยทำมาแล้วรอบแล้วพี่แต่น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง ไอซี
โอเค
พี่อันนี้ไม่ติด อันนี้ก็ทำดับก็ไม่เป็นไรพี่ไม่รีบ
Android มันก็อยู่ Android สิบสองนะ
แต่ตัวนี้ไม่ติด
เออใช่ครับพอดีเขาจะให้อัพเป็นสิบสามครับ
สิบสามใช่ไหมครับ โอเคได้ครับ
มันมันยังไม่ขึ้นให้อัปเดตเลยนะ
อ่า ตัว J A เจ็ดหนึ่งใช่ไหม
อืม
คุยกับพี่แล้วมาเลย เดี๋ยวพี่จัดการให้แป๊บเดียว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้
ไปหาที่นั่งก่อนนะไป ฝั่งนั้นนั่งได้หมดเลย
อ่ะโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ พอเราเขียนเสร็จนะครับ เราก็ นำแพรนะครับ อ่ะแพรนะครับ มาใส่ทด
แม่ส่งราคาให้พี่เบียร์ อืม ค่ะพี่ แป๊บนึงนะคะพี่ ขอไม่เกินห้านาทีพี่ ค่ะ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 พี่ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนจบนะครับ เทสแล้วโอเค อ่าเราก็มาดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับ โอเคนะครับ มาละนะครับ โอเคนะครับ เรามาเซตที่เครื่องเรานะครับ โอเคนะครับ ก็ดูนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องดูก่อนนะครับ อืมแต่เหมือนว่าต้องเอาน้ำออกก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอน้ำออกจากกล้องก่อน ผมลืมพับแพรนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการพับแพรก่อน แพรมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ ก็ให้เราพับ นะครับ ให้เราพับกลับมาก่อนนะครับ อืมรอบนึง จำ ใส่แพ้ผิด
อืม
เดี๋ยวมาหาวิธีลง นิดนึง
อืม
ต้องขยับแบตมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับขยับแบต สอง สองห้าศูนย์เก้าสามสาม อ่ะก็ Face ไอ ดี นะครับ อ่ะอันนี้ยังไม่ได้เอากล้องลงนะฮะถ้าเอากล้องลงก็ได้ อ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาหาวิธีเอานี้ลงก่อน เดี๋ยวขยับแบตถึงว่านิดนึงนะฮะขยับแบตมาก่อน
ไม่ใช่ไม่
มันจะตึงนิดนึงเพราะว่าแบตเขาเปลี่ยนมาปกติถ้าแบตเขาไม่ได้เปลี่ยนมามันจะไม่ชิด ขนาดนี้นะฮะ ขยับแบตมาด้านนี้อีกนิดนึงก็จะลงได้นะครับ
ไม่เห็นเลย
โอเคเดี๋ยวผมอบร้อนแล้วขยับแบตนะครับโอเค
ไม่เห็น